เราหวังแค่ว่าในวันที่ทำการแสดงนาทีนั้นทุกคนทำได้เหมือนในที่วันซ้อมทำได้ดีที่สุดก็พอแล้ว
เราห้ามท้อถอย ถ้าเราสู้โรงเรียนอื่นเขาไม่ได้เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปเพื่อจะสู้กับเขาได้
ถึงเราจะเป็นเด็กต่างจังหวัด ถึงใครจะมองว่าเราเด็ก
แต่เราจะสู้ไม่ถอย
เพราะจุดมุ่งหมายของพวกเรา
คือการได้เล่นดนตรีด้วยกัน
สู้ เย้